คำยืนยันของพ่อหนอมนะครับ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม พอเที่ยงเดินทางมาที่บ้านหนองไผ่แล้วก็บ่พลาดครับผม
มั่นใจเด้
มันจะมีอยู่ของลุงยุทธแล้วก็คุณพ่อหนอมท่านหนึ่งที่เพิ่นมีความมั่นใจ จะตอกย้ำตัวเลขของลุงยุทธให้ฟังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าตัวเลขชุดนี้มันจะมาหรือบ่เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็ได้มาแล้วประมาณสี่งวดห้างวด งวดนี้คุณพ่อก็ ไปฟังจากคุณพ่อสักครับว่าเพิ่นสิตอกย้ำเป็นตัวใดกันแน่ที่ตัวเด็ดๆเนาะไปครับไปเจอกับคุณพ่อหนอมหนองไผ่เนาะ
ก็ไปซื้องัวนะอยู่บ้านนาบะเขียก็บอกเขาก็ถือ เขาโทรมากก็ถือ
อืม
ค่ะ
อืมก็เรียกในอาจารย์ยุทธนี่ล่ะ
เขาถามมาอาจารย์ถนอมกับอันอาจารย์ยุทธตัวเลขเดียวกันชื่อว่าตัวเลขเดียวกันจังได้ตัวเลขมาจากตายุทธเนาะ
ปล่อยตัวเดียวกัน ตัวเดียวกัน ผมเก่าออกจากตายุทธเนาะ
จากอาจารย์ยุทธแม่นบ่
อาจารย์อาจารย์ยุทธ
อาจารย์น้อมประชิดอาจารย์ยุทธ
เออ
เขาสมนาคุณหลายอยู่บอกว่าหันได้แล้วบอกเงิน
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังดอกบ่
ว่า
นั่น
เป็นหยังดอก
ได้ได้
โอ้ลูกว่าสิถามอยู่ว่าได้เงินหรอบ่นะ
ได้ ได้ ได้แล้วเขาจ่ายเบิดแล้ว
โอ้ดีใจน้ำเด้อค่ะเด้อ
เมียกับพุ่นดาเรียกออกพุ่นเลยจังสิมาอยู่ชัยภูมิพุ่น
เอา
โอ้บอก
โอ้เพิ่นไปเยี่ยมลูกเพิ่น
โอ
ไปเยี่ยมลูกก็เลยเรียกออกจังสิมาสิซื้ออยู่พุ่นน่ะนะ
้ โอ้สิซื้ออยู่หุ่นจะก้อนงวดนี้มันบ่
สิซื้ออยู่พุ่นจังสิมา
งวดนี้เซาอยู่พุ่นให้สักก่อนหนักๆเอาหอบเงินมาแม่นบ่ครับ
แต่แต่ใจผมนี่ผมมาออกร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
งวดนี้แม่นบ่พอ
ครับผม
มั่นใจคัก
มั่นใจครับผม เออผมมันคักเติบอยู่หน้าเด็กงวด
ว่าสองตัวกับสามตัว
ว่าสองตัวกับสามตัว
ค่ะ
เออ
อืม
ผมมั่นใจคักเติบอยู่เด็ก
เจ้ามันใจอีหลีเนาะ
มันใจจนกล้าซื้อเลยมันจังได้ก็จะซื้อนะแม่น
ค่ะ
หลายงวดติดต่อกันแล้วเนาะครับเนาะแม่นอยู่บ่ครับ
มันหลายงวดแล้วผมเคยได้นะ
ครับ
มีความเชื่อมั่นสูง
มีความเชื่อมั่นสูง
ค่ะ
ผมนั่นก็ผมสิกล้าเด้ก็ผมก็เคยได้
ค่ะ
ครับ
เขาเคยได้มาแล้ว
ถ้าผมซื้อบ่ถือผมก็บ่เป็นจังซี่ บาดนี้ผมผัดมัน
อันนี้มัน อันนี้มันถูกเนาะพ่อเนาะ
มันถือมาตลอดเนาะ
ค่ะ
ไอ้ถามจังไดก็เขียนให้ก็
เออ เขียนให้ยามไหนก็ปั๊บยามนั่นเนาะผมก็บ่ไปซื้อตัวอื่นพร้อมเด้
เจ้าก็เอาเน้นแต่ของตายุทธนี่ละ
ผมซื้อซับกันแต่หัง เพิ่นนี่เดียว
ซับไปซับมา
ซับไปซับมากลับกลับคือผมเขียนให้นั่น
สามตัวนี่ละ
มันก็บ่หลายตัวที่น้อง
ล่ะ กลับแบบมันบ่หลายตัวมันเลขสองตัวเป็นสี่ตัว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะ เป็นแบบนี้
ความมั่นใจสูงเนาะคุณตา
มันใจสูง บาดนี้ซุ่มเขาเจ้าโทรไปหาลูกเขาเจ้าอยู่นอกพุ่นก็ โอ้ยเห็นหลายมันแจ้งไปเบิดบ้านผู้เดียวว่านไปซื้อเลข
ค่ะ เลขเข้าสิบหนังก็โทษบ่พอ
จังว่าผมผมยันแต่มาเขาอ่าน
ครับ
มีสวนเงินมาเอาด้วยไปซื้อเบิดห้าพัน
เอาย้อยไปซื้อมาเศร้ามันเบิดหน่อยเนาะ
บอกตัวหนึงอะนะตัวละเท่าไหร่อ่ะ
เขาเจ้าไว้เขาเจ้าไปซื้อลอตเตอรี่ไปก่อน
นี่ละเลขบอกแต่ว่า
โอ
เออครับ
เขาซื้อตัวอัน ของพอยุทธนี่บ่
ก็ชื่อตัวเดียวนี่ล่ะ
แต่ซื้อตัวนี้แล้วก็ซื้อตัวนี้เขาบอก
อืม
บ้านนี้เขาเจ้าเอาไป
สามหกเก้าไปหาซื้ออยู่อยู่สิสิแยกบ่มีแหม่
เขาเจ้าไป
ลอตเตอรี่
อ้อ
เสี่ยง ก็ได้เด้
เสียงหยัง
เสี่ยงเสี่ยงเลขตัวผมบอกไป
โอ้มันสิเข้าบ่เข้าที่
อ๋อค่ะ ค่ะโอ้เขาไปเสียงฝันเสียงหยังมันสิบ่
เออเขาบ่เขา ครับเขาเสียงดี
มันเข่าเลยบ่
บ้านนี้ผมให้น้องผมไปวันบึง
ค่ะ
พอผมให้ไป เสียงปับมันฝันว่าเขาเอาแหวนมาสุบใส่มือมันก็เข้าวิดี
ครับโอ้
ครับ
ถือหลายบาทแล้วน้องผมถือ
เอาบ่
ถ้ามันถามน้ำชาวบ้านนี่มันสิโบเสียมันต้องถามน้ำผมจังเสีย
ค่ะ ค่ะ
อืม มันอยู่มาถามอีกหมู่บ้านได้มันก็ไปซื้อเลย
ค่ะ
เขาซื้อไปเลย ว่าผมนี่บ่ว่าแต่ร้อยแล้วใจผม
เอาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังใหม่แหน่อันเปิดกล่องมายังบ่ฮู้ว่าตัวใดเว้าให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึงก็ดู
เออ สามหกเก้า
ค่ะสามหกเก้า
สามหกเก้านะครับเนาะ
สามหกเก้า
ค่ะ
แต่แต่ก็ซื้อกลับคือคือผมว่า บาทนี้ซื้อเลขสองตัวก็ซื้อสามหกหกสามแล้วก็มาหกเก้าเก้าหกนี่ก็ซื้อแล้วอย่าไปซื้อหลายตัว
ค่ะ ค่ะ ซ้ำนี่
ครับครับ
เพราะนั่นดิ
อย่าไป
น้อยๆแคนๆนี่นะครับ
เปลืองเงินหลายเลย
แน่นอนอย่าไปเปลี่ยงซื้อหลายก็มาถือเลข
ค่ะ
อาจารย์อยู่คือเขา
อาจารย์ยุทธคือเขาเสียถิ่มไม่ซื้อเลขซุ้มซื้อไป
ไปซื้อซุมนั้นบ่ถูกเลย
บ่ซื้อผมนี่ใส่เท่านี้ผมซื้อ ผมก็สั่งมาแล้วล่ะ
เล่นมากกับอาจารย์นี่บ่แม่นหน่อย
สันไทย เมื่อวาน สั่งมาได้โม่งเฮียนน้ำอาจารย์ยุทธ
โอ
ครับ
ผมน่ะ
้เด็กมุ่งเฮือนหย่อนอาจารย์
พ่อได้จักแสนงวดที่ผ่านมา
บ่ได้หลายดอกเลยสามสี่ห้าหมื่นนี่ล่ะ
โอ
แต่ว่า
้
บ้านนี้ก็
เพิ่นได้ทุกงวดเด้บัดนี้
แต่ว่าแต่ว่างวดนี้
ได้ทุกงวดเด้ผม
งวดนี้กะว่าจะเอาเงินแสนแม่นบ่
ถือเบิดทุกคนเนาะ
งวดนี้ผมย่างขี้ได้นี่ตัวหนึ่งบ่หลุดหาลงมา
อืม
ผมสิใส่ห้าร้อยใส่พันหนึ่งสินะ
ครับ
ป๊าดใจขนาดเลย
ผม กล้าตัดสินใจกล้าเพราะหยังเพราะว่ามันถือหรู
มันได้หอกแล้ว
ค่ะ
มันมีหอกแล้วว่าง่าย
โอ้ บอกง่ายๆ
ค่ะ
ๆ
มีมี
มันมีกระสุน
เออ
ปืนแล้ววันซะ
ละ
เออ
แม่นมีกระสุนแล้ว
มีกระสุนละ มีลูกแล้ว
มีกระสุนแล้ว
เตรียมยิงอย่างเดียวบัดนี้
เตรียมยิงอย่างเดียว
ค่ะค่ะ โอ้ยดีใจน้ำคุณพ่อนะคะ
เมื่อเมื่อมาสัมภาษณ์ผมอยู่หันก็ผมก็ว่า
ค่ะ
ร้อยเต็มร้อย
มั่นใจเนาะ
เต็มร้อยไหมบอกพ่อ
ผมมั่นใจเต็มร้อย
ค่ะ
ครับถ้าแม่นผู้ใดสิมากเลขก็พอซื้อบอกง่ายๆจังซี่ล่ะ
ไผสิมักนำบ่ว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่สิหาซื้อได้บ่
อืม ครับนี่ล่ะตัวหนึ่งปัญหามัน
<laughs> มันสิเห็นบ่
ครับครับ
ถ้า
ลอตเตอรี่หนูหาบ่เห็นอยู่สมเด็จบ่หั่น
ถ้าผมนี่มืออื่นผมสิไปกับอบตมืออื่น ไปซื้อไว้ไปซื้อสมเด็จพุ่นแล้วไปซื้อลอตเตอ้รี่ไว้นะ
ไปไสล่ะพ่อ โอ ขับรถไปหาซื้อพ่อต้องเฝ้าไปเด้มันดัง
เออมันดังเนาะ
เตือมันดัง เตือเป็นเลขอันเนาะเฮาบ่ฮู้เนาะ
แม่นแม่นบ่น่ะเขาจึงฮู้แล้วเขาเขาไปหาซื้อแถวแถวสมเด็จเลย
ญาติมันผ่าน เออ งวดใดงวดใดผมไปหาอาจารย์หยุดก่อนหมู่
ต้องเฝ้าไปหาเพิ่นเลยบ่หลังเลขออก
ผมไปแต่เช้าก่อนหมู่
หลังหลังเลขออกปุ๊บพ่อไปเลย
ไปเลย ไป
ต้องไปแต่เนิ่นๆ
ไปก็ปล่อยให้ผมดูดิเพราะว่าผมเคยเปียว
ค่ะ
ก็ปล่อยให้ผมผมก็นี่ล่ะมาปล่อยจังซี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
น้อยๆนั่นก็ไปแต่เช้ากันก็สิถืออยู่เขียนให้บ่เห็นหน้าจักเทื่อ
เออ เออ ผมผมผมบอกให้อันซุ่มอื่นบ้านอื่นมานี่ บ่อยากให้เข้าปานใดเข้ามันก็ไปตัวใหม่เนี่ยเนาะตัวให้ผมน่ะมันก็อยู่คงเก่าเนี่ยเนาะ
โอ้เขาใหายมา
เออก็คงเก่า
ค่ะ
บางหันบ้านแจ้งเขามากก็ปล่อยให้เขาตัวไหนแล้วออกมาออกตัวให้ผมพี่ได้ล่ะ
บอก
ครับ
อืมแสดงว่าแสดงว่าขันตัวมันจะออกดีๆต้องอยู่นำคุณพ่อเนาะ
ครับบาดนี้อันคนก็มันสิปล่อยจังซั่นนี่มันถามจูนเด้ มื้อหนึงพอหลายคนแม่นบ่ล่ะเข้าไปมันก็
อืม ครับ
หลายคนหลายตัว
หลายตัวตัวอันนี้ผมประตูเดียว
แขนๆเลย
แขนๆเลย
บ่ได้ลงทุนหลายเนาะเจ้าดามพันกว่าบาทได้ตั้งว่าหลาย
บ่ได้ลงทุนหลาย มันเลขสองตัวมันก็เป็นสี่ตัว
ค่ะ
เลขสามตัวเนี่ยเขาก็ถ้ามันถือสามตัวมันก็ได้ต้นน้ำแม่นบ่ล่ะมันก็จบแล้ว
ค่ะ
เอาคือว่าสองสองตัวพ่อตัวไหนเอาบ่บ่ไม่เนี่ยตัวไหน
สามหกเก้าเลขสามตัว
สามหกเก้า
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 เลขสามตัว
สามตัวมีแค่สามหกเก้า
สามสามหกเก้า
บันนี้นั่นตัดเอาตัดหน้าตัดหลัง
ตัดตัวตัดซื้อเลขสองตัวนี่นี่
ค่ะ บัดสองตัวบัดนี้
ตัด ตัดซื้อเลขสอง
ตัดสองตัวนี่พ่อมักตัวไหน
เน้นเน้น
คันที่มันตัด ตัดมันสิมี
สิซื้อสองตัวแหม่ตัวตัวเอาหันแหม่
ซื้อ ซื้อสองตัวก็ซื้อสามหกหกสาม
อ๋อ
สามนะครับ
สาม
อืม
สามหกสามเป็นบ่ตัวตัวเน้นเป็นบ่
เก้าเก้าสาม
ครับให้กลับไป
ครับ
บาทนี้โตโตโตเดียวมันน่ะมันก็สามหก
โอ้ แสดงว่าสามหกนี่มักแห้ง
ครับ สามหกกับหกเก้ามักแห้ง
อืมสามหกกับหกเก้า
ครับ
หกเก้านะครับเนาะ
ครับผม
อันลาผมก็อยากให้ตัดอันกลับน้ำมาน้ำจังบ่เสียเที่ยว
ครับผม
จังหามันออกมาทั้งสองตัวจังหามันกลับเฮาบ่ได้เด้ถ้าเฮาบ่ซื้อกลับไว้
ไปบ่กลับตับแตกบ่พ่อ
กันเนาะคุณพ่อเนาะ
ตับแตก
ทางมันก็มักสามหกคือทั้งนี้บ่ได้บอก
ครับ
ให้
มันเองมันมา
เออ
ให้กลับน้ำแต่ว่าหันหันโตเน้นโตหนักก็น่าจะเป็นสามหกกับหกเก้าแม่นบ่พ่อแต่ว่าทั้งที่ทั้งนั้นต้อง
ครับ
มักคือเจ้าเนาะมัก
ให้กลับน้ำ
เออมัน
ครับ
คือเจ้า
ครับผมอ่ะ
มันคือกันเพราะมันสิมันจะเบิ่งในเลขมันอีกกัน
เข้าใจความประสงค์ของพ่อแล้วบัดนี้คำเดียวคำว่า
ซ้ำ
ทำไมไม่ได้
ตัวเดียวแก่นๆนี่ครับผม
ผมเอาไปเราผม
แล้วเลย
เออแล้วเลย
งวดนี่ป้าไปแม่นเมีย
แล้วแต่ที่เจ้าสิไปเอา
เออ
ห้ามก็
ตัวใด
แต่มันก็มักสามหก
บ่อยู่หรอกผมซื้อแน่นอนเพราะว่าผมมัก
ทำกันนี่ก็เงินอยู่มัน
คักนะ
ครับ
ผมมักเลขพ่อ
อืมมันใจแห้งไหมบ่พ่อ
ถือบางหันถือเบิดเฮียนอยู่เฮียนผม
ไม่พ่อ คันคะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ให้เท่าไหร่พ่อ
ถึกหมดเงิน
ฮะ
คะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เท่าไหร่งวดนี้
ใช่
งวดนี้มั่นใจนี่
มันใจร้อยกลัวพุ่นแล้ว
โอ้ยกว่า
ว้าย
ร้อยกว่าได้ครับท่านผู้ชม
ร้อย
ภาษายังลอยว่าดี
เกินร้อยพุ่นแล้วเออภาษายังร้อยโอ้ยผมมั่นใจคัก
โอ้
เลขเนี่ย
มันใจเกินร้อย
เกินร้อยเลย
แสดงแสดงว่าพอเรามั่นใจร้อยเก้าสิบเลยครับ
อันนี้ลอยให้ลอยให้สิบไปเลย
เกินร้อย
นี่
โอ้ยสุดยอดนะ
ผมกับ บ่บอกเขาเจ้าร้องเบิ่งเด้อผมบ่ว่าซื้อเลย
ค่ะ
บาดนี้ผมย่างขึ้นไปคุ้มทางเหนือ ว่าพี่หนอมไปแต่ได้เสียวอไปแต่ได้โฮวอ
ค่ะ
ชูเตรียมโฮเลยมื้อนี้ว่า
บอกบ่พ่อบอกไปใส่เลยบอกค่ะ
เออ ครับพอเลขออกศูนย์ห้า
ค่ะ
เอากูว่ากูถือเลขเนี่ยมื้อนี้
กูถือแน่
ขนาดออกศูนย์หาเรายังมั่นใจอยู่
เออขนาดออกศูนย์ห้า
ยังมั่นใจ
บาดนี้ มันต้องดึงศูนย์กูไปใส่เจ็ดแน่นอน
โอ้โ
ๆอ้า
สักใส่
ห
ว
โฮตึมดอกห้วย
พี่ลีบอกพ่อ
หอดเฮียนผมเลย
ปาด
คนหุ่มสับราบสับราบเลย
เออ
โอ้ย
โอ้ยมันคือเก่งแท้เพิ่นว่า
หนอมเบิ่งแต่บ้านที่ที่เบิ่งเจ้าเลยหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
จาก
มือมือเลขออกมันมาสิมาอีก
คนไป
เออมาอีกเด้อถ้าเบิ่งถ้าเพิ่นบ่
ก็ติดสถานการณ์เด้อพ่อเด้อ
งวดนี้พ่อ
อันนั้นผม
สิมาไล่สด
งวดนี้ ให้ผมบอกในเด้อตั้งสติจักหน่อยในเด้ออย่าสิ
ตั้งอยู่หรอกผมบ่นั่นดอก
อย่าบ่แม่นบ่แม่นเวลาโห่ก็โห่ธรรมดาอย่าสิให้หงายลงลงนะ
งวด
การชอบมัน
นี้
โอ้ซ้ำซ้ำผมเอิ้นเราเลยงวดตรงนั้นผู้คือเขาจุดผมคักแท้จังว่าผมว่า
ปากปากเจ้านี่หมานเนาะดึงมาเขาปั๊บปั๊บ
ครับ
เอาศูนย์มาหาเลขเจ็ดเลย
เลยเนาะ
ลูกชายก็
ว่าจังไหนพ่อ
ให้พ่อห้าร้อย
ค่ะเพิ่นถึงหลายบ่ลูกชายหัน
ไป เอาไปให้อาจารย์ยุทธในเรื่องพ่อพ่อเก่าไปให้
ค่ะ
สองสามหมื่นนะ มันดิ
ค่ะ
มันถือ สองหมื่นแปด
สอง
โอ
ค่ะ
หมื่นแปด
ลูกชาย
้
ได้หลายนะครับเนาะ
เอาให้อาจารย์น้ำแน่บ่
ได้หลายได้หลายได้หลายครับ
บาทนี่
กระตัววัด
เก่าให้พ่อใส่อีกพ่อพ่อถือกี่ดอกมันเก่าให้ใส่
ตัดหนี
ถึกอยู่แต่ให้พ่อ
มันกระดูกก็พ่อเนาะมันเก่าให้
ค่ะ ค่ะ
บาทนี้งวดนี่บอกมันแล้วมันเลี้ยงได้แล้วมันสิซื้อแล้วมันเตรียมแล้วมันทำงานอยู่น้ำพวก
ค่ะ ค่ะ
แกงนี่นะ
รับเหมาหนองแกงนะมันผัดนี่
อ๋อรับเหมาเฮานี่บ่พ่อ
เงินจักหน่อยมันก็ซื้อหนักจักหน่อย
ครับ
โอ
น่ะนะ
อื้ ม
ค่ะเขามีทุนพ่อเขามีทุน
แต่พ่อมันก็เขาเขามีทุน
ค่ะ
งวดนี้เขามีทุนหน่อยก็ซื้อสมหน่อย
โอ้อาจารย์จุดกระเป๋าหนักเด้
แต่ว่าก็ถือว่ามีกระสุนแล้วงวดนี้
องวด
ครับผม
มีกระสุนแล้วมีแต่
ค่ะ
ครับ
จะยิงอย่างเดียววันซะ
ค่ะ
ยิ่งอย่างเดียว
พ่อบ่
ครับ
เอาเลยงวดเลย
หวงเนาะพ่อเว้าให้แฟนคลับนี่พ่อบ่หวงเนาะ
บ่หวงบ่อะไรเป็นหยัง
บ่ว่าว่าเลขดังเลขอันอย่าเว้าอย่าปากอย่าอ้อบ่แม่นเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เออเว้าไปเลย
จังได้บุญเนาะพ่อเนาะ
จังเลยบุญผมบอกเลยเด้ผมบอกไปลางคนก็บ่ซื้อเด้
โอ้ยสาธุ เจ้านี่เป็นคนบ่หวงเนาะได้เลข
คันเพิ่นบ่มีบ่มีบุญเนาะพ่อเนาะ
บ่ซื้อ
มา
เพิ่นบ่มีโชคมีวาสนาเพิ่นก็บ่ซื้อคือเก่าแม่นบ่ล่ะ
เออพูดไปน้ำก้นก้นผมตลอดอยู่เดียวนี่บ่ถือน้ำหมู่จักบาท
อืม น่ะเห็นบ่ครับท่านผู้ชม
อืมบ่ถือจักบาทบ่เสียผม
ครับ เพิ่นบ่มีดวงมีโชคนะครับเนาะ
ดวงเพิ่นบ่มี
เอาพ่ออีกครั้งหนึง ตัวที่พ่อมักงวดนี้ พ่อให้ เอฟ ซีฟังอีกแน่ครั้งหนึง
เน้นเน้นเน้น
สามหกเก้า
ค่ะ
สองตัววัน
สองตัว
สองตัวก็ สามหกหกสาม
ค่ะ
แล้วก็หกเก้าเก้าหก
เอา
เอามันใจ
เข้าใจเนาะเอามั่นใจเลย
มั่นใจเลย
งวดนี้ละ
มั่นใจงวดนี่ก็มีหกเก้า
ครับ
กับสามหก
เก้า
อืม
เน้นสองตัวนี้
ครับผมเอา
หกเก้ากับสามหกเด้อครับเด้อ
บัดนี้นะตัวตัวที่แบบ ตัวเด่นๆที่สุดของงวดนี้เอาตัวเดียว
เอาตัวเดียว
ตัวเดียวคันตัวเดียวนี่เอานั่นล่ะอยากถามว่าคันตัวเดียวนี่พ่อสิเอาตัวไหน
ตัวเดียว ยืนตัวไหน
สิมักตัวไหน
เอาหกเก้า
หกเก้า
หกเก้า
อืม
เอาหกเก้า
ครับ
เอาคู่เดียว
ยืนหกเก้า
ยืนหกเก้า
หกเก้า ครับ
ยืนคู่เดียวหกเก้า
ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมหกเก้าครับพ่อละว่า
ครับ
พ่อมั่นใจคักเนาะค่ะ
มันใจคักเติบแล้ว
บ่แม่นร้อยหนึ่งเนาะ
โอ้ย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบสองร้อย
ร้อยห้าสิบครับให้ให้กว่าอันเอ็มร้อยเนาะ
เกินร้อย
ร้อยคูณสองเลย
เกินร้อยผมนั่น
ครับ
เกินร้อยแล้วก็ใจพร้อมกล้าซื้อพร้อม
พ่อหนูละคนลุกมาบ่
ครับคุณพ่อหนอมเนาะพ่อหนอมแม่นบ่คุณพ่อหนอมครับเพิ่นกามั่นใจครับผมท่านผู้ชมเนาะ
มันใจตัวผมได้มา
เพิ่นมั่นใจแห้งครับงวดนี้ว่าซั่นเพราะว่า
ห้างวดเนาะสี่ห้างวด
จังไดสี่งวดห้างวดจังไดก็ได้มาทุกงวด ก็คือว่าจังไดก็มีกระสุนในละงวดนี้ยิ่งอย่างเดียวครับท่านผู้ชมยิ่งอย่างเดียว
ไป เนาะ
เอาแขนๆได้ครับผมคือคุณพ่อเพิ่นมักก็คือเป็นหกเก้าครับผมหรือว่าสามหกนี่แหละครับเนาะ โอ้พ่อใหญ่พ่อพ่อหนอมหนองไผ่ครับผมพ่อหนองหนอมพ่อหนอหนอมหนองไผ่โอ้บ่เที่ยงก็ได้บ่พี่บ่ติอยู่เรื่อยเนาะครับผมเอาครับท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดา channel นี้ด้วยครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับผมก็คลิปนี้พ่อเที่ยงจะขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีเงินใส่กันสุขสุขคนเด้อครับ สุขภาพแข็งแรงไปละครับ
มันก็อยู่สี่สี่หกสี่หมื่นกว่า